เอส สิบเอ็ด ครับ บริษัท เอส สิบเอ็ด Group จำกัดมหาชนครับ Leasing เล็กไหมตัวนี้ Leasing มอไซค์ เอส สิบเอ็ด นะ อ่า Leasing สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ครับ ผ่อนหนึ่งคัน เหมือนผ่อนสองคัน นะครับ ดอกมันดอกมันแพง มอไซค์นะ ความเสี่ยงมันเยอะนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เอส สิบเอ็ด ครับ รายย่อยถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นบริษัทเนาะ มีแบงก์อะไรถือเนี่ย มีแบงก์ถือด้วย ยู บี ถือด้วยนะ เอ็น วี อาร์ ก็อยู่กับเขานะ แน่นึกว่าไม่อยู่นะ นะครับ โอ้ สมาชิกเริ่มถามเรื่องสอนแล้วนะครับ งบการเงิน เอส สิบเอ็ด หนี้สินรวม สามพันหกร้อยสิบสอง ล้าน สินทรัพย์รวม หกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน หนี้สินเริ่มเยอะแล้ว แปลว่าพวกนี้น่าจะต้องสต็อก สต็อกสินค้าเยอะด้วยนะครับ ไม่ก็เป็นหนี้เสียด้วยนะ แต่หนี้เสียยังไงมันก็ สามารถทำได้อยู่แล้ว กำไร สามร้อยเก้าสิบห้า ล้าน สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้าน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้าน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน กำไรมันทรงๆออกโตนะ เอา อี สิบแปด ดีเลยแหละ ปันผลเนาะ ปันผลเกือบดี ไม่ดีปีนี้ แต่ดีมาตลอด สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราสามารถหาปันผลได้เยอะกว่านี้ แต่ถามว่าดีไหมดี นะครับ ดีไหม ก็ดี ดีที่มี สี่เปอร์เซ็นต์ เอส สิบเอ็ด ราคาปัจจุบัน เจ็ดบาทสามสิบ ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ เส้น สองร้อยวัน หกบาทเก้าสิบสี่ นะ มองแบบนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ดูภาพใหญ่ก่อน เอส สิบเอ็ด เข้าตลาดปี สองพันสิบห้า สร้างราคาน่ารักไว้จ้า สิบหกบาทยี่สิบตังค์ ใจคอทำด้วยอะไร ลงมาปรับฐานครับ ปรับฐาน สี่บาท เออ เนาะ กี่เปอร์เซ็นต์วะนี่ลงมานะ ตอนนี้เริ่มติดแนวต้านนี้ นี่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 ติดกองนี้อยู่ เลยชะลอตัว นะครับ ตีเส้นเทรนกดจาก สิบหก บาทลงมา สี่ บาท ลงมา สี่ บาท โอ้ กำไรกันหนุกหนานเลยในกลุ่มนะครับ ปรับเป็นเดย์มองไม่เห็น จัดทรงเส้นก่อน
เขายังไม่ทอด ปาท่องโก๋ยังไม่ทอด
เอสสิบเอ็ด เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าถ้าขึ้นแข็งแรงครับ แถวแถวนี้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเจ็ดบาทเจ็ดบาทห้าสิบประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ยังย่ออยู่เลย เส้นสองร้อยวันบอกว่าประมาณหกบาทแถวนี้นะ ก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ไกลครับยังไม่ไกลยังเป็นต้นเทรนอยู่เลย เอส สิบเอ็ด นะเป็นต้นเทรนอยู่นะ นะครับแต่ leasing ตอนนี้มันก็ ที่มันชะลอตัวเพราะว่า leasing ใหญ่ลงด้วย มันไปตามกลุ่มเนาะ นะครับ ผมว่าน่าจะโยกไปติดล้อกันมากกว่าประมาณนี้นะ นะครับ เอส สิบเอ็ด จะไปต่อไหมเนาะ แนวรับใกล้สุด เอส สิบเอ็ด อยู่ เจ็ดบาทสิบห้าสตางค์ แนวรับหลังพิงฝาอยู่เจ็ดบาทครับไม่ควรหลุดละ เพราะถ้าหลุดเจ็ดบาทเนี่ยลงไปกระแทก หกจุดเก้าสี่ หลุดแน่นอน นะครับ แนวต้าน เจ็ดจุดห้า ใกล้สุดนะ เจ็ดจุดห้า เนาะ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ถ้าขึ้นสวยๆต้องทะลุเนี่ยทะลุทะลุแปดบาทไป อ่าแจ่มเลยแจ่มเลยทะลุแปดบาทนี่แจ่มเลย ขึ้นเทรนแบบสวยๆเลยนะครับ สรุปแผน เอส สิบเอ็ด ครับแนวรับเจ็ดบาทสิบห้าสตางค์แนวรับหลังพิงฝาเจ็ดบาทห้ามหลุดนะ นะครับแนวต้านแรกเจ็ดบาทห้าสิบแนวต้านถัดไปเจ็ดบาทเจ็ดแนวต้านที่จะขึ้นได้ดีจะเจ็ดบาทเก้าสิบห้าถึงแปดบาทประมาณนี้นะครับ เอส สิบเอ็ด เหรอ ผมว่ามันชะลอตามกลุ่มอ่าประมาณนี้มันชะลอตามกลุ่มนะเพราะสวัสดิ์กับเมืองไทยเขาลงเนาะนะครับคือสูงแล้วอะสูงแล้วอะผมว่าน่าจะมาคึกคักตอนติดล้อเข้ามากกว่านะครับประมาณนี้นะ จบแผน เอส สิบเอ็ด ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ